พ่อใหญ่แหลมกำลังล่างอยู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับมื้อนี้ครับอยู่บ้านโพนโคก
เปียกดากว่าพี่น้อง
ตำบลโพนโคก อำเภอท่าตูม
สุกไป
จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับ
เจือนจังน้อยอยู่
มารอฟังครับอีหลาสิเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับโอ้บรรยากาศครับพี่น้องครับ
จังสิละพี่น้องจะเป็นคนหักกันเลยครับ นานทีปีครั้งได้มาพ้อกัน
บัตรเท่าไรนี่ฮะ
นะ
บัตรเท่าไร
บัตรฟรีตัวเจ้าภาพเพิ่นใจใหญ่ขึ้นอย่างเราเอาไม่เบิ่งฟรี
เจ้าภาพใจใหญ่ใจสปอร์ต
อ่า ครับนาคปลื้มเทิงรถแห่กับม้วนปลารถแห่บ่นี่
โอ้
ฝนก็ตกไปปล่อยๆครับแต่ว่าอีหลาก็ยังคง
แห่ไปตลอดทางม้วนกันไปตลอดทาง
มาเช็คซาวด์ครับพี่น้องครับ
เขียนจดหมายบรรยายด้วยความคิดถึง ผ่านถ้อยคำหวานซึ้งส่งไปถึงคนเคยเคียงกาย ผ่านไปหลายปีที่อ้ายไปมีความรักครั้งใหม่ข่าวข่าวอ้ายก็เงียบหายเป็นจังใดสบายดีบ่ ลาขอโทษเด้อนะ
สอนเสียงเด้
ที่ส่งข้อความมา จดหมายหน่อยคอยเปิดอ่านคอยเปิดอ่าน และความรักความสงสารที่เคยมีให้น้องยังจำได้แม่นบ่ลืม และภาพความหลังใจยังปลื้มใจยังห่วงคะนึงหา และภาพแววตาก็ยังชัดให้คิดนำเออน้ำตาย้อยเอ เขียนจดหมายน้อยบรรยายเป็นตัวอักษรผ่านโนดตอนส่งไปถึงคนเคยจริงใจ หลายปีแล้วที่เราต้องห่างกันไกล ใจสองใจบ่ได้ความเป็นคู่ครอง มองภาพถ่ายส่งแนบจดหมายไปน้อยฮักหลุดลอยจนกลายเป็นความหม่นหมองแต่ก็ทำใจ ที่พี่นะน้องความคิดฮอดมันคอยฟ้องจึงส่งจดหมายไปหา เธอ จดหมายน้อยส่งใจคนคอยคนคอยสถานที่มองเก่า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 พี่ใจเอ้ยตำบลเงาเงาอำเภอเฮาเขตทุกจังหวัดส่งไปหาเธอใจยังเพ้อภาพเก่ายังเห็นแนวประเด็นสำคัญมันผ่านมาโดนแล้ว แววหางตาเวลาไอ้มองคนดีทุกทุกทีในหัวใจแม่อายเธอแต่ว่าวันนี้บ่มีอายร่วมทางเดินย้อนมาบังเอิญบุญพลาเฮาบ่เดินกันคันแม่นอายได้อ่านข้อความที่น้องส่งไป เขียนบรรยายจากใจคนเคยร่วมฝันยังบอกเคยลืมฮักสองเฮาในคราวนั้นมันหลายปีล่วงผ่านน้องยังจำได้ดีคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดแท้น้องคิดฮอดอายแท้น้อง ยังฝันพ่อในหัวใจเฮาน้องคิดฮอดบ่ได้คิดฮอดบ่นายพี่ใจเอ้ยมันจะเป็นผู้ภัยที่เคยได้หัวฝันบอกเอานั้นบ่ต้องห่วงเด้อชายบอกเอานั้นบ่ต้องห่วงเด้อชายมันเป็นเพียงจดหมายที่ส่งมาจากทางบ้านที่ส่งมา จากทางบ้านเออ พ่อมาจากไม่หลักมันคือดับดับติดติด
ตอนนี้ไมค์มันคลุมผ้าอยู่ครับผ้ามันบังสัญญาณนะครับ
อ๋อ
ฝนมันตกแป๊บหนึ่งครับ
หลาไว้ คือดับดับติดติด
พอดีไมค์มันคลุมผ้าอยู่
อ่าเสียงไมค์มันดับติดๆเพราะ
นะอีกไหมลูก
ผู้บ่าวคนเลิศค่ะอาจารย์
คลุมผ้าครับสัญญาณ
ไม่มันนอนห่มผ้าอยู่
สัญญาณมันเลยไม่ไป
ฝนตก
สัญญาณมันเลยขาดขาดหายหายครับ แต่เสียงอีหล่าก็ยังสดใสอยู่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับ นี่แหละของจริงของแท้ นี่แหละมันของแท้ นี่แหละมันของจริง นี่แหละมันของแท้ สวัสดีพ่อฮักเต้ยด้วยนะครับ บินตรงมาจาก พ่อฮักเต้ยครับ บินตรงมาจากบุรีรัมย์ครับ
ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโดนสั่งเบิดใจสิอวยคืนจังได้ ละน้อ บัดนี้ เบิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอม บ่สนคำไผดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขผัดมาออกโตกลับไอมีคนใหม่แบบบ่เงินกันคัก อายแค่มาตัวให้ฮัก ได้ใจแล้วอายก็แซวนี้ หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโดนสั่งเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้องบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คุณตี อายละปีคำคำอย่างนี้โอ้ ยพิมพ์น้องจ้า หงายท้องปังงางปานผู้กองนานหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหมุนบ่ยังมองดี ผู้บ่าวคนแรกก็แหกอกหักก็เฮ็ดกันคักโพดอายก็ได้ฮักที่น้องโดน จากเบิดใจสิอวยคืนจังใดและน้อบัดนี้คิดน้ำอายเอาลำเอาลำว่าอายสิแม่นจังไผแท้คนนี้ อายละผิดคาดการอย่างนี้โอ้ยยังต้องใจ ผู้บ่าวคนแรกก็อกหักเลย โอ้ย คือเสียใจแท้นอ
อาคำมอดว่าจังไง ผู้บ่าวคนแรก
ครับ
มักเขา
เดี๋ยวให้พี่มอสเปิดผลงานเพลงน้องกิ๊กจะเอาต่อไหมลูกแต่พ่อต้องเดินกลับไปที่รถก่อน
ไม่
ที่แรกว่าเป็นเจ้าภาพเป็นอุ้ยเจ้าภาพเป็นมาตั้งหันไว้มองนี้มันโมแมนสนุก
เออ
เออมันแคบสนุกแต่ตอนนี้ซึ้งแล้วว่าท่านคิดถูกแล้วล่ะ
เออคือ
คือตรงรถที่จอดรถมันมีกว้างขวาง
ใช่
รถพี่น้องตอนนี้ว่ามีหมองสิไปแล้วเด้
อืม
เพราะนั้นนี่หมองพี่น้องเขามาเอารถไปจอดเพราะว่าคนมาสามสี่คน
เออ
รถจอดขั้นหนึ่งพื้นที่มันกว้างนะครับท่านเจ้าภาพก็เลยให้ไปตั้งตรงรถเลยว่าโอ้ถือเลยสนอกสัมพ่อแม่ <laughs> ตอนนี้นะครับทางโรงเรียนรถเต็มแล้วนะครับรถเต็มแล้วแต่ขอความกรุณาก็คือหน้าบริเวณหน้างานนะครับอย่าจอดรถขวางเพราะว่ามันต้องมีรถเที่ยวไปเที่ยวมา
ครับ
นะครับพี่น้องเฮาทั้งนี้ยังเหลืออีกหลายอยู่เด้อเขามาสนามนี้น่าจะจุคนอยู่ที่ได้ได้อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า
ครับ
สองพัน คนเนาะได้ไหมพี่มอด
ได้ได้
เออน่าจะไม่ต่ำกว่า สองพัน คนน่าจะได้อยู่
ก็แย่กันดีๆก็จะได้หลายอยู่
แย่แย่เขามาเออ
ครับ แล้วก็ขอบเวทีนี่นะพอจำเป็นก็จะมาจับมาบ่ายนะครับพี่น้องเพราะว่า
อ่ะ ย่านไฟลงกล่าว
ระบบไฟนะครับกับน้ำมันอาจจะรั่วไหลนะครับแล้วก็เป็นอันตรายได้นะครับพี่น้องพยายามหลีกเลี่ยงเด้อ
อ่ะ
นะฮะ
เพราะฉะนั้นอุ้งอิงต่อไหมลูกเดี๋ยวจะให้พ่อหลอดอยู่เป็นเพื่อนแล้วพ่อกับพ่อมอดจะกลับไปทาแป้งก่อน
ต้องต้องเหมารถไป
<laughs> มือนี้พ่อตั้มก็หาเที่ยวมือนี้
เออ
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝาก
อ่า
โอ้อาจารย์นดนตรียังไม่ได้กินข้าวเอาเอาอาจารย์มาไปกินข้าวสักวัน
ไว้สำหรับนี้ครับ ฝากกดติดตามกด
พี่น้อง
มี
subscribe ครับ
อาจารย์มอส
เช็คระบบไฟครับผม
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ